มันบ่สั่งของให้
กูลืม กูลืมสั่ง กูสิพา กูสิไปสั่ง กูไปหามันอยู่ เอาเห็ดนี่ไปขาย
เอาขอไปนำ
เนี่ย
เว้าปากเฮ็ดหยังล่ะ
บ่อยากไปขายดอก กูสิแกงกินเนี่ย ทั้งกินทั้ง มื้อนี้สุภาลักษณ์ได้เห็ดระโงกมา
ไปเลยมื้อนี้พากูไป ให้มันสั่งของให้เลย
กูไปอยู่ ไปอยู่ เห็ดระโงกอะ จักหน่อยกูไปอยู่ หลายๆ
บอกมันไม่ดูโลให้มัน ตั้งให้มันรำคาญ เอว
เดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยว โทรหรอก กูถ่ายคลิปก่อน เฮ้ย บักนนท์มาสิ เอ๊ะ
แม่ขันหัวจะถ่ายดีเหรอ ใช่เหรอ
บ่เป็นหยังเนี่ย หมาเห่าซื่อ อย่าลูบ อย่าลูบ เบิ่งพี่น้อง เห็ดระโงก โอ้ย หมาแม่
โอ้ย บักน้อย
หมาแม่มัน
หมาเห่า
เฮ้ย
ลูกผู้ใดรู้มักคนหมาเห่าอยู่
เฮ้ย
จัก
นมก็บ่อยากสั่ง บอกแต่มื้อพุ้นแล้ว
ปาด เอาวางไว้ กูสิถ่ายเอาเห็ดระโงก แล้วกูสิลงคลิป
สวัสดีจ้า ช่องทองหมูพิซซ่าจ้า
มึงอย่าเว้า มึงอย่าเว้า
มา
มึงอย่าเว้า มันเข้าเพีย
เอา
กูถ่าย
นี่พาเบิ่งเห็ดแล้วค่ะแม่กิน เห็นบ่ มันเป็นเห็ดระโงก นี่ก็ได้มาหลายเติบมื้อนี้นะ เอาไปแบบนี้ โอ้ ซูม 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 ซูมเลย นี่ค่ะ นี่จ้า เห็ดระโงก นี่ค่ะ แม่เอฟซี เห็ดระโงกเด้อ นี่เด้อ อันนี้คือเห็ดระโงกเด้อค่ะ แม่เอฟซี นี่จ้า
หวานหวานเยอะเลย หวานเลยอร่อย มันหลอนเฮา
นี่นะคะ อันนี้คือเห็ดระโงกเด้อค่ะแม่เอฟซี